สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เลือกหุ้นอย่างไรกำไรทุกตัว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้เป็นกระทู้จากห้องสินธรอีกแล้วค่ะ โดยสมาชิก หกหนึ่งสามหกแปดสี่แปด นะคะ ได้โพสต์กระทู้ที่ห้องสินธรแห่งพันทิป ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา หัวข้อกระทู้บอกว่ามีคนถามมาผมเลือกหุ้นยังไงเห็นกำไรดีทุกตัวนะคะ แล้วก็มีเนื้อหาในกระทู้ยาว เดี๋ยวคุณป้าเม่าขอนำเนื้อหามาใส่ลงในสไลด์จะได้อ่านให้ท่านฟังได้ง่ายๆกันค่ะ แล้วก็ในกระทู้นะคะ เจ้าของกระทู้ค่ะ ก็ได้โพสต์พอร์ตหุ้นให้สมาชิกในห้องสินธรดูกันค่ะ อันนี้เป็นพอร์ตหุ้นนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วมานะ ตรงนี้ค่ะเป็นต้นทุนค่ะ หกแสนแปดหมื่น กว่า ขออภัยค่ะ หกล้านแปดแสน กว่าบาทนะคะ แล้วก็พอร์ตหุ้นเติบโตค่ะ บวกขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก หกล้านแปด กลายเป็น แปด ล้านนะคะ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท นั่นคือเมื่อของเดือนมีนาคม ทีนี้เจ้าของกระทู้ก็มีโพสต์อีก อีกพอร์ตหนึ่งนะ นี่ ต้นทุนเท่ากันค่ะ เมื่อสักครู่นี้ หกจุดแปด ล้าน แต่ตอนนี้ค่ะ กลายเป็น สิบเอ็ดจุดเก้า ล้าน บวกขึ้นมา ห้า ล้านบาท หรือบวกขึ้นมา เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวหน้านี้คุณป้าเม่านำทั้งสองพอร์ต ที่โพสต์สอง สองหน้าเนี่ยค่ะ มารวมกัน นะ อันแรกเนี่ย สามสิบ มีนาคม ต้นทุนคือ หกจุดแปด ล้านบาท กลายเป็น แปด ล้านบาท บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท บวกขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่ง ซึ่งเป็นพอร์ตเดียวกันเนี่ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่วันที่ไว้ แต่เดาว่าก็คงเป็นวันที่ในวันที่โพสต์กระทู้ นั่นก็คือวันเสาร์ที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา พอร์ตหุ้นเท่าเดิมค่ะ หกจุดแปดแปด ล้านบาทนะ เห็นไหมว่าตัวเลขสองพอร์ตนี้เหมือนกันนะ แต่เพิ่มจาก แปด ล้านนะ เป็น สิบเอ็ดจุดเก้า ล้าน บวกขึ้นมา ห้า ล้าน หรือ เจ็ดสิบสามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือความสำเร็จของเจ้าของกระทู้นะ ที่สามารถทำกำไรได้ถึง ห้า ล้านบาท แล้วก็เลยมาตั้งกระทู้นี้เพื่อแบ่งปันประสบการณ์วิธีคิด แล้วก็วิธีเลือกหุ้นว่าเลือกแบบไหนคิดอย่างไรเข้าซื้อหรือขายอย่างไรนะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ เจ้าของกระทู้นะคะคุณสมาชิกหมายเลข หกหนึ่งสามหกแปดสี่แปด นะคะ ก็เริ่มต้นบอกว่า ต้นปีพอร์ตเทรดของผมได้หุ้นเรือเหล็กโลจิสติกและถ่านหินก็ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ คือทุน สิบห้า ได้มาอีก ยี่สิบ รวมเป็น สามสิบห้า จากมกราคม หกสี่ คืออันนี้คุณป้าเมาเรียนว่าไม่แน่ใจเพราะว่าตรงนี้หมายถึงอะไรนะ คือ พอร์ตหุ้นนี่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ทุน สิบห้า ได้มาอีก ยี่สิบ รวมเป็น สามสิบห้า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นล้านหรือเปล่า แต่ว่าพอร์ตหุ้นมีสูงสุดคือ สิบเอ็ด ล้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นราคาของหุ้น นะคะ ตรงนี้ ไม่ไม่แน่ใจจริงๆ แล้วก็มีวงเล็บบอกว่าแต่ผมโยกเงินออกจะเหลือไว้ ยี่สิบห้า อันนี้ จะเดาว่าเป็น ยี่สิบห้า ล้าน แต่พอร์ตพอร์ตก็มี สิบเอ็ด ล้าน เอาเป็นว่าละในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะ แต่คุณป้าเม่าไม่เข้าใจค่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูเนื้อหา ช่วงอื่นๆแล้วกันนะคะ บอกว่า เจ้าของกระทู้ก็ เล่าต่อนะคะว่าถือว่าโชคดีมากๆ เช่น Triple I นะ I สามตัว คือเป็นหุ้นในกลุ่มเดินเรือ ได้กำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สอง สัปดาห์ และเหล็ก อันนี้ไม่ได้บอกชื่อหุ้นมานะคะ ได้มา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไร ห้า ล้านใน หนึ่ง เดือน ถ่านหิน หนึ่ง เดือนกว่า แต่จริงๆ เพิ่งมาทุ่มใส่ปลายพฤษภาคม หกสี่ ก็แค่ สอง สัปดาห์ คือวิธีการเขียนเล่าเรื่องของท่านอาจจะสั้นๆ นะคะไม่ได้ไม่ได้เรียบเรียงเป็นประโยคก็เป็นเหมือนเล่าให้ฟังเป็นคำพูดแล้วก็เขียนแบบเป็นคำพูดก็อาจจะ เข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าอันนี้คุณป้าเม่ามีขออนุญาต edit บางช่วงที่แบบสั้นสั้นๆแล้วก็อาจจะ เข้าใจยากคุณป้าเม่าก็มีเสริมตามที่เข้าใจด้วยนะคะ ต่อค่ะแต่จริงๆโชคดีเท่ากับโอกาสที่ผ่านมาบวกคนที่พร้อมจะรับโอกาส ผมเชื่อว่าผมยังทำซ้ำๆได้อีกวิธีการเล่นหุ้นจะไม่ตายตัวต้องปรับสถานการณ์ ตลอดหลายปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนไปตลอด สิ่งสำคัญที่สุดในการรวยหุ้นคือ การวางแผนการศึกษาหาหุ้นเพื่อรอโอกาสถ้าเตรียมพร้อมนาน ต้องตั้งเป้ากำไรสูงไม่ใช่ศึกษามานานพอหุ้นขึ้นสามช่องขายแล้ว มองดูมันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆไม่กล้ารับคืน ถ้าเตรียมไม่นานพวกดูกราฟก็เล่นไม่กี่ช่องก็ได้แต่ผมไม่ทำเสียเวลาเสียสายตา เป้าหมายผมชอบที่จะเอากำไรให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัพ เพราะเสียเวลาทำการบ้านนาน และพวกหุ้น growth จะไปหวังกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอตลาดลงมันลงตูม สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่คุ้ม การเลือกหุ้น หนึ่ง ต้องเติบโต กำไรต้องเพิ่มจากนี้อย่างน้อย สาม ไตรมาส ไม่ต้องไปดู พี อี Price per book value สอง ขนาดผมชอบขนาดกลางๆ ไม่ใหญ่ พวกหุ้นใหญ่ธนาคารน้ำมันปิโตร เล่นเฉพาะมันมี panic sell ลงมาเยอะๆ ปกติผมไม่เล่นมันช้า ปัจจัยเยอะ คาดเดา fund flow ยากเกิน ส่วนหุ้นเหล็กต้องสภาพคล่องสูง ถ้า bid offer หนึ่งช่องต้องมี ห้าแสน บาท เพราะผมเล่นเยอะ การเลือกหุ้นต่อนะคะข้อสาม ผมชอบหุ้น turn around หรือพื้นฐานเปลี่ยน หุ้นที่คนยังไม่ถือกันมาก อย่างบ้านปูกองทุนฝรั่งมีน้อย เพราะกลัวโลกร้อน พอมันพลิกก็แย่งกันซื้อ หุ้นเหล็กหรือโลจิสติกที่พื้นฐานเปลี่ยนจากบางปัจจัย มันจะบูมขึ้นแรงๆ ข้อสี่ ถ้าไม่ turn หมายถึง turn around ต้องเป็นขาขึ้นระดับ week แล้วก็ month พวกจำนำทะเบียน เก็บหนี้อิเล็กทรอนิกส์ ห้า ทำให้ง่ายคนเลือกอุตสาหกรรมที่กำลังนิยม วงเล็บคงไม่ต้องบอกนะว่าอะไร แม้ถ้าบอกหน่อยก็จะดีนะคะ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้กันนะคะว่าอะไร มันมักสลับเล่นและแกว่งขึ้นไปเรื่อยๆ ค่อยๆนั่งดู ดูไลน์ดูข่าว ว่าอย่าเสียเวลาดราม่าในเฟซในสินธรเพื่อเอาข้อมูลมาค้นต่อเชิงลึก พอได้ก็หยอดซื้อเพื่อติดตามถึงตรงนี้พร้อมสำหรับโอกาส ความยากคือช่วงแรกๆที่ซื้อ หนึ่ง รอนานไม่ขึ้นสักที แก้ด้วยอย่าใส่เยอะ สมมติจะใส่ สิบ ล้าน ให้ลงไปแค่ หนึ่ง ล้าน ไม่ขึ้นไม่เล่นเพิ่ม พอมันมาก็ค่อยเพิ่ม ส่วนจะดูยังไงว่ามาแล้ว คือทรงมันจะยืนได้ และปรับขึ้นมาเช่นติดล้อแบบนี้ก็ใส่เพิ่ม ถ้าคุณศึกษาติดล้อมาแล้วนะ ถ้าไม่เคยศึกษาต้องปล่อยผ่าน มีวินัยเล่นเฉพาะหุ้นในแผน ข้อสอง ความยากนะคะ ถ้าราคาลงตามแผนไหม เช่นคิดจะเปิดเมือง แต่เปิดไม่ได้แบบนี้ขายทิ้งก่อน หรือลงตามตลาด ถ้าลงตามตลาดไม่น่ากลัว ยกเว้นหุ้น เซ็ต ห้าสิบ มันจะอิงตลาดโลกด้วย อิงเซ็ต อันนี้มองไปอีกแบบ ถ้ายังตามแผนก็ปล่อยมันไป จนกว่าจะถึงจุดที่คิดว่าจะทิ้งหรือถัว การตัดสินใจในช่วงแรก ขึ้นกับความรู้ลึกรู้จริง ทุกอย่างอยู่ที่แผน ถ้ารู้จริงความกังวลจะน้อย ถ้าหุ้นเริ่มวิ่งก็ใส่เพิ่ม ถ้าหุ้นมันขึ้นสูงติดลมบนแล้วก็ปล่อยยาวได้ คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ นะฮะแล้วก็นั่นคือทั้งหมดของหัวข้อกระทู้ แต่ว่าพอมีสมาชิกเนี่ยเขียนคำถามนะคะ ท่านเจ้าของกระทู้ก็มาตอบคำถามค่ะ มีอยู่คำตอบหนึ่งก็พูดถึงว่าไหนๆก็มีคนกดโหวตขึ้นไปละ อันนี้ได้รับเป็นกระทู้แนะนำตามที่สมาชิกโหวตค่ะ มาช่วยกันแนะนำหุ้นดีๆ ที่กำไรดีๆ หรือมีโอกาสพลิกฟื้นดีๆ มาคนละตัวสองตัว จะได้นำไปดูต่อเพราะการหาหุ้นยากที่สุด หุ้นที่ผมดูมีเยอะเช่น กลุ่มขนส่งผมเลี่ยงเรือละแพงไป Triple I ที่ได้กำไรเยอะนะคะ Wise Sonic เจ ดับเบิลยู ดี นะคะอันนี้คือบอกว่าเลี่ยงเพราะว่าแพงไปแล้วนะ Electronics มี เค ซี อี Hana แล้วก็ มีค้าปลีกนี่ก็มีดูโฮม Home Pro เอ็ม ที ซี ติดล้อ เค จี ไอ ที ไอ พี บ้านปู Edge ลานนาแพงไปละ มี เอ เอช มี เอส ไอ ที เนอร์ จี เจ เอส มี The มี เอ เอ็ม ซี มี เอส ซี จี พี บี อี เอ็ม บี ที เอส เอ็ม ที ยู อาเซียน บี ซี เอช ซี เอช จี บี ดี เอ็ม เอส ซี พี เอ็น นั่นก็คือหุ้นทั้งหมดที่ท่านเจ้าของสมาชิกดูอยู่นะคะใครแนะนำหุ้น เอ็ม เอ ไอ ก็ได้นะ ก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ ขนาดเล็ก ตัวเล็กๆดีก็มีเยอะนะ หุ้นต่างๆเหล่านี้ที่ทางเจ้าของกระทู้เนี่ย โพสต์ให้ดูว่ากำลังดูอยู่นี่ ไม่ไม่ได้เป็นการใบ้หุ้นอะไรแต่อย่างใดนะถ้าท่านสนใจท่านต้องเข้าไปศึกษาเยอะๆค่ะทำการบ้านเยอะๆ เพราะว่าเท่าที่คุณป้าเมาดูผ่านๆเนี่ยมีทั้งหุ้นที่มีพื้นฐานดี แล้วก็มีหุ้นที่อาจจะ พื้นฐานไม่ได้ดีมากนัก แต่ลองเข้าไปศึกษาดูดีๆนะคะ ดูทั้งงบดูทั้งกราฟอะไรต่างๆด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูเทคนิคต่อค่ะว่าท่านเจ้าของกระทู้จะมีคำแนะนำในการลงทุนว่าอย่างไรบ้างค่ะ เมื่อก่อนผมเล่นหุ้น เซ็ต ห้าสิบ เน้นทีละ หนึ่งถึงสอง ตัว กลุ่ม พี ที ที พี ที ที จี ซี ไอ วี แอล Gulf จี พี เอส ซี พวกนี้ชอบเลย วิธีเล่นคือลงมารับเด้งขึ้นขาย เพราะพื้นฐานดีไม่มีกลัว ผมกล้าเล่นทีละ สิบถึงยี่สิบ ล้านแบ่งถัวไป หุ้นที่ผมดูมีเยอะออขออภัยเมื่อกี้ผ่านไปซ้ำค่ะ นะคะ แต่จริงๆผมพบว่าการจับจังหวะมันยากกว่าการเลือกหุ้นที่ขึ้นหลายครั้งซื้อแล้วลงกลางคืนนอนลุ้นดาวดาวโจนส์นะคะเช้าดูเอเชียกลางวันดูดาวฟิวเจอร์สคือมันเสียสุขภาพมากเกินไปกำไรก็น้อย สวยๆต้องอมหุ้น นานเงินจมเสียโอกาส พอเปลี่ยนมาแทงม้าหลายตัวขึ้นเน้นม้าดีๆถ้ามันวิ่งก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up ถ้าวิ่งน้อยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขาดทุนก็รอหรือถอนเงินออกมาแล้วแต่ตัวพอทำบ่อยๆก็เริ่มคล่องกำไรดีมากเลยโดยเฉพาะขาขึ้นถ้าขาลงก็ถอยออกมาหมดรอ ความยากก็คือ หนึ่ง ตัวที่เล็งวิ่งไปแล้วเราทำการบ้านมาช้าไปจะตามหรือรอโดยเฉพาะตอนนี้แพงเกือบทุกตัว สอง ซื้อไม้แรกแล้วพอมันวิ่งผมใส่เพิ่มอ้าวมันกลับลงเช่น เค จี ไอ ไปเข้าตอนเจ็ดบาทแล้วใส่เพิ่มตอนมันวิ่งขึ้นแปดแล้วหักหัวลงมาเท่าทุนอ้าวคือเราศึกษามาดีแต่ทุนเรามันแพงกว่าต้องรอแน่งานนี้ พวกหุ้นที่วิ่งฉิวๆแต่ผมไม่ได้ศึกษามาเช่นกันกุลก็ต้องปล่อยไปก่อนแต่กำลังจะศึกษาวันหยุด เล่นหุ้นมีได้ก็มีเสียแต่เสียน้อยได้มากได้หลายตัวเพราะทำการบ้านมาดีไม่เล่นหุ้นที่ทรงขาลงหรือหุ้นพื้นฐานดีจะแต่เจ้าเขี้ยวคนบ่นเยอะเช่น ซี พี เอฟ ก็เลี่ยง ผมดูทั้งกราฟและพื้นฐานนะแต่กราฟไม่ได้ดูว่ามันกำลังจะขึ้นจะลงในพรุ่งนี้ ผมดูกราฟคือดูทรงมันมองด้วยตาเปล่านี่แหละบอกได้คัดมาแค่สองทรงคือขาขึ้นกับวิ่งออกข้างหรือไซด์เวย์นะคะถือว่าผ่านง่ายๆคือตีเส้นขนานเป็นกรอบก็ดูออกละถ้าทรงขาลงไม่เอากับทรงพุ่งปั่นแรงแรงๆชันเจ็ดสิบห้าองศางี้ปล่อยผ่านหุ้นดีหุ้นดีๆมีเยอะซึ่งกราฟตอนนี้เกือบทุกตัวไม่ใช่ขาลงเพราะตลาดขึ้นเยอะ ที่เน้นมากกว่ากราฟคือกำไรและแนวโน้มธุรกิจ ตอบความเห็น สิบแปด ดูกำไรปัจจุบันและอดีตว่ามันเพิ่มไหม ทำกำไรคิวนี้ดีคิวหน้ายังทำได้ไหมประกอบกับธุรกิจที่ว่าแนวโน้มดีขึ้นไหมส่วนพวก commodity เรือเหล็กถ่านน้ำมันก็วิเคราะห์ตัวสินค้าเป็นหลักขอสามไตรมาสยังเติบโตยิ่งโตเยอะยิ่งดี สำคัญสุดคือหุ้นที่เราเลือกต้องดีจริง จังหวะเข้าออกแบ่งไม้อะไรไม่ได้เน้น ถ้าเข้าเยอะๆจะแบ่งไม้เพื่อไม่ให้เจ้าโกรธซะมากกว่า ข้อมูลเน้นต้องฟังผู้บริหารถาม ไอ อาร์ ไอ อาร์ นี่ Investor Relation นะคะอ่านไทย วี ไอ ย้อนหลังเพื่อให้เข้าใจและเห็นแนวโน้มหุ้นที่ผมเข้าทุกตัวถามได้เลยผมเข้าใจจริงหมดคาดเดาได้กำไรจะประมาณไหนจะมีข่าวอะไรออกมาต่อ สิ่งที่คาดไม่ได้ก็พวกปัจจัยระดับโลกซึ่งมีข่าวให้อ่านและวิเคราะห์แนวโน้มได้ ตอบความเห็น สิบเก้า ดูกำไรไปข้างหน้าครับย้อนหลังหมายถึงพิมพ์ใน ไลน์ เครื่องหมาย at at news มั้งที่พิมพ์ชื่อหุ้นจะขึ้นกำไรเป็นตารางแบบนี้อันนี้ในห้องสินธรเนี่ยก็มี สมาชิกนำมาโพสต์แบบนี้เยอะนะว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมีกำไรขาดทุนเปรียบเทียบปีต่อปีแล้วก็ไตรมาสต่อต่อไตรมาสด้วยข้อมูลนี้ก็มีประโยชน์ลองไปหาดูในกระทู้นะคะ ต่อตอบคำถามความเห็น สิบเก้า นะคะดูปุ๊บเห็นเลย ดูจาก ตารางนี้นะคะดูปุ๊บเห็นเลยปี หกสี่ กำไรเพิ่มกว่า หกสาม แน่เพราะกำไรรายไตรมาสมันโตขึ้นเราก็จะเข้าไปเจาะว่าโตเพราะอะไรกำไรชั่วคราวหรือถาวรแต่ถ้ากำไรขึ้นแบบหลายไตรมาสแบบตัวอย่าง Wise รู้เลยโตอีกแน่ๆก็แวะไปดูเพื่อนๆในกลุ่มเดียวกันพบว่าดีทั้งกลุ่ม Triple I ก็ดีเป็นต้นไม่ต้องไปอ่านงบละเอียดอ่านข่าวอ่านบทวิเคราะห์ดีกว่า ว่าทำไมกำไรโต นักลงทุนควรเอาเวลาไปหาข้อมูลหาหุ้นมากกว่านั่งดูติ๊กเกอร์เพราะงานเยอะนะกว่าจะได้กำไรหุ้นเนี่ยทุกๆเช้าจะมีไลน์เข้ามาร้อยกว่าผมก็จะนั่งหยิบหุ้นมาดูเริ่มจากพิมพ์กำไรใน ไลน์ at at news ข้างบนถ้ากำไรเพิ่มมาสวยหรือแนวโน้มปีนี้จะเพิ่มก็จะเจาะลึกขึ้น ต่อมาจะพิมพ์ใน เว็บไซต์ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ไปดูเว็บไซต์บริษัทว่ามันขายอะไรขายใครและเอารายงานประจำปีมาอ่านคร่าวๆมันคล้ายๆ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง นั่นแหละแล้วก็นำตัวอย่างของ หน้างบการเงินของบริษัท Wise Logistics นะมาให้ดูว่าดูอะไรบ้างนะก็ดูเว็บไซต์เสร็จแล้วก็ดูแบบฟอร์ม ห้าสิบหก ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ค่ะ ถ้ามี Opportunity Day หรือเรียกว่า Opp Day ก็เข้าไปดู ถ้าจะมีก็เตรียมไปฟังและถาม ก็คือถ้าจะมีการจัด Opp Day ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เตรียมไปฟังและถาม เปิดไทย วี ไอ ดูข้อมูลย้อนหลังก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยว่าเข้าไปที่สมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าหรือ วี ไอ ก็เข้าไปเสิร์ชหาหุ้น Wise หรือหุ้นใดๆที่เราสนใจนะคะ หาบทวิเคราะห์ใน Settrade ถ้าดีมากๆจะรีบเข้า แต่ส่วนมากจะมีตำหนิ หนึ่งถึงสอง จุด เช่นแพงมากแล้ว หรือจุดตายอะไรสักอย่าง ที่เหลือคือการตัดสินใจของแต่ละคนครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเท่าไหร่ ซื้อเมื่อไหร่ไม่ค่อยสำคัญสำหรับผม ถ้าไม่ซื้อเพราะ แพงก็คือปล่อยไปเลย ค่อยรอตลาดพัง และนั่นก็คือทั้งหมดของกระทู้ของท่านสมาชิกหมายเลข หกหนึ่งสามหกแปดสี่แปด นะ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยสำหรับ การนำประสบการณ์นะมาแบ่งปันให้กับสมาชิกชาวสินธร แล้วก็คุณป้าเมาขอถือโอกาสนี้ขออนุญาตนำกระทู้ของท่าน ซึ่งวันนี้ยังอยู่เป็นกระทู้แนะนำในห้องสินธรนะฮะ ขออนุญาตนำมาทำคลิปเพื่อให้ประโยชน์กับ เอฟ ซี ในช่องคุณป้าเม่าและนักลงทุนทุกๆท่านนะคะ ก็นำไป ดูว่าวิธีคิดแนวคิดการลงทุนของสมาชิกท่านนี้ที่ประสบความสำเร็จได้กำไรถึง ห้า ล้านบาทในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ วิธีไหนนะคะ ข้อคิดตรงไหนที่ ถูกใจท่านก็ลองนำไปดูว่าสามารถนำไปปรับใช้กับวิธีของท่านได้หรือไม่ แล้วก็หุ้นต่างๆที่ มีลิสต์มานี่ก็ไม่ได้เป็นการชี้นำแต่ว่าทำตัวอย่างให้ดูว่าท่านสนใจหุ้นต่างๆเหล่านี้แล้วก็กำลังจะไปศึกษา ถ้าเราสนใจเราก็ไปศึกษาทำการบ้านเพิ่ม โดยอาจจะลองใช้วิธีที่ท่านสมาชิกท่านนี้แนะนำดูก็ได้ค่ะ คำเตือนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกๆครั้งนะคะ เงินเป็นของเราค่ะ เพราะฉะนั้น ต้องศึกษาให้เข้าใจดีจึงจะนำเงินมาลงทุนค่ะ ท่านสามารถติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะทาง YouTube แล้วก็ทางพอดแคสต์ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะสำหรับการกด subscribe like share ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ